ในส่วนนี้เรื่องที่อยากจะเรียนแจ้งและทำความเข้าใจกับลูกค้าเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannelนะคะ ก็จะพาทุกคนมาเติมความแซ่บกันที่ร้าน
ระยะเวลาในการรอนะคะเพราะว่า
After Yum นะคะ
เอ่ออย่างที่เห็นนะคะปริมาณลูกค้าของเราก่อนจะเปิดร้านเนี่ยปริมาณเยอะมากเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยนั่งโต๊ะได้พร้อมกันทั้งหมดไม่สามารถทำให้ลูกค้า
เพิ่มอะไรนะคะ ปูม้าอีกหนึ่งล้านไม่ล้าจ้ะ ล้านะคะสักครู่จ้ะ จ๋า เมเมเม เลื่อนลำโพงมาทางนี้อีก ปูม้าไม่ล้าอีกหนึ่งนะ ปูดำไม่มีค่ะที่รัก วันนี้ปูดำได้มาแค่ห้ากิโลลูกค้าจ้ะ ไม่ล้าหนึ่งล้าหนึ่งทานนี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ จ้ะ ยำไส้กรอกไข่เค็มกลับบ้านค่ะ ล้าไหมคะ ค่ะ แค่นี้นะคะเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
โอ้ยผีปอบ ว่าตัวเองนะคะนับนี้แล้วมานับอันเดิม
คิวต่อไปคิวที่สี่ไม่แน่ใจอ่านถูกอ่านผิดนะคะคุณเปียกรกฎถูกไหมคะ คุณเปียกรกฎนั่งโต๊ะที่สามนะจ๊ะที่รัก ของคุณเปียจะเป็นยำไส้กรอกยำหมูยอไข่เค็มสองอย่างนี้ไม่ล้านะคะยำคอหมูและยำกุ้งสดอันนี้เป็นปลาร้ากุ้งสดเป็นทูโทนนะคะ เออเพิ่มอะไรคะที่รัก ไส้กรอกไม่ล้าอีกหนึ่งค่ะเป็นสองค่ะ หมูยอหมดแล้วจะที่รักจ๋าหมูยอแค่โต๊ะละหนึ่งค่ะ ไข่แดงเค็มไม่ล้าอีกหนึ่งค่ะ สามชั้นเพิ่มอีกสองค่ะ คอเพิ่มอีกสองค่ะ ไก่หมดแล้วจ้ะที่รักจ๋าขอโทษค่ะ สามชั้นเอ่อพี่กุ้งขาสรุปแล้วเพิ่มสามชั้นสองคอเป็นสี่นะคะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ จ๋า ของตัวเองติ๊กเอาไว้เป็นสดค่ะ ใช่ค่ะเพิ่มสุกอีกหนึ่งขอบคุณค่ะไม่ไม่ล้าค่ะ คิวต่อไปคิวที่ห้าค่ะคุณพิมมี่สวัสดีค่ะ คุณพิมมี่อยู่ไหมคะ ขอโทษค่ะ คุณพิมมี่นั่งโต๊ะที่สิบสองหรือสิบสามสิบสองนะจ๊ะ ของคุณพิมมี่นะคะยำไส้กรอกยำหมูยอไข่เค็มยำคอหมูยำหอยแครงยำกุ้งสดเป็นทูโทนยำปูม้าทุกอย่างขอรสจัดปลาร้าทั้งหมดนะคะกลับบ้านจะเป็นยำปูม้า ปลาร้าเช่นกันค่ะเพิ่มเติมไหมคะคุณพิมมี่ ข้าวเหนียวเป็นสามบวกอีกสามเหรอคะ ข้าวเหนียวเพิ่มสามจ้ะพี่กุ้งขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ คิวที่เราปรับเปลี่ยนจากวันที่ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ ของทุกเดือนมาเป็นทุกๆวันอาทิตย์และทุกๆวันที่ทางร้านรู้สึกอ่อนล้าและอ่อนแรง หากวันไหนทางร้านรู้สึกเหนื่อยค่ะ จะประกาศให้ทราบผ่านทางเพจ After Yum นะคะรบกวนลูกค้าสามารถติดต่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารจากผ่านผ่านทางเพจ After Yum ได้เลยค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะ After Yum จัดเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะ ลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสี สามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีเอ็กต้าได้เลยนะคะ ทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะ รวมถึงในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมนะคะ โรตีพรีเมียมจากร้านอากาเรสนะคะ ขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณและผลไม้สดร้านคุณป้า ทั้งหมดนี้อยู่ขวามือเช่นกันค่ะ After Yum ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะ เนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะ ลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อม ๆ กันค่ะ เพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทาน โปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนมีความรักมักจะดูเด็ก
อันนี้มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย วันนี้อารมณ์ดี มีเต้นด้วยค่ะ มีเต้นด้วย
ไผ่น้องไผ่น้อง
อีฟอีฟเอาจริงๆนะคะ มันมันเป็นเรื่องมารยาทนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะก็จะมา
จะมาแบบว่าบังคับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง
เคาน์เตอร์น้องดุจดิวนะคะมา
นะคะ
อาริสาเคราชแนลนะคะ
ดู น้องดุจดิวก็จะทำอ่า
เสนอ
อ่าส่วนออเดอร์กลับบ้านนะคะ
แล้วก็ให้เพื่อนๆรับชมได้ในแค่บางส่วนนะคะ
โทรศัพท์ใครไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่มาคาดคั้นกันเนาะ
เอออ่ะรับไปเลย หนู ไปเขาไปบอกพี่ปัดหนูก็คุยกับพี่ปัดเลย อันนี้หนึ่งกล่องนะคะเบบีเผ็ดน้อย ไส้กรอกรวมไทยหมูยอหนึ่ง หมูยอ หนูก็ไปบอกหนูก็โทรแล้วก็บอก
อ๋อ วันนี้แอนได้คิวที่สิบเก้านะคะ น่าจะประมาณสองทุ่มเเนาะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเคาน์เตอร์ของดุจดิวนะคะ ดุจดิวก็จะทำ อ่ากลับบ้านนะคะ
สวัสดี
ผมไม่แน่ใจเลยค่ะว่ามาตรงไหนบ้าง ไม่ล้าค่ะนะบอย
รอบสองนะคะ ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดไลค์นะคะ ครบร้อยยี่สิบนะคะ อีกสิบสองไลค์แค่นั้นเองนะคะ แล้วแอนก็จะ ไลฟ์สดนะคะ รอบสองเนาะ แต่ก็จะใช้เวลาประมาณ สองสาม นาทีนะคะ กับการที่จะไปตั้งค่านะคะ
หมูยอนี้ไม่ล้าหนึ่งนะหมูยอไข่เค็มอะไม่ล้าหนึ่งไม่ล้าไม่ล้าไม่ล้า
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ
อริสาเครา Channel นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าดูดคลิปนะ ไม่น่ารัก ไม่เอา
อุ้ยขอบคุณเพื่อนๆทุก ทุกทุกคนนะคะ ที่เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อ๋อ ตอนนี้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะขอปิดไลฟ์นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ไม่เกินห้านาทีนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนเนาะ ใครรอดูไลฟ์สดจากร้าน After Yum นะคะ เดี๋ยวไม่เกินห้านาทีนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ไม่ล้าหนึ่งนะเอ้ยอันนี้ปลาร้านะคุณบอย
ไม่ได้ยิน
โอ้ย
เออ ไม่ต้องพูด
อะไรไม่เผ็ดเนาะนี่
ไปถ่ายใกล้ๆได้ ได้ได้ค่ะ
อีฟ อันนี
บ้อกเขาเขาจะได้ตั้งค่าให้
ไม่เผ็ดนี่คือไม่เผ็ดอันไหนอะ
บอกได้บอกได้
ทำไมไม่ระบุออเดอร์ให้แบบชัดเจนหน่อย
ดุจดิวใจดี ส่วนด้านนี้ก็เป็นเนื้อแปลงนะคะ
อันนี้ไม่ล้านะ กุ้งรวมเวอร์ไม่ล้า รวมเวอร์หนึ่งนะน้ำอ้อไอ้ส้มส้ม มีรวมเวอร์หนึ่งอะ บางทีมันบังอยู่
ค่ะบรรยากาศทางร้านนะคะ เวลาประมาณหกเอ่อ หนึ่งทุ่มนะคะ วันพุธนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเคาน์เตอร์ของน้องดุจดิวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ล้าจ้ะ ต้องรวมเวอร์เท่านั้น รวมเวอร์ อีฟ วันหลังเวลา รับออเดอร์แบบเนี้ย หมด ไม่ใช่แบบ
ถ้าเขียนใหญ่ๆอะก็คือไม่ก็คือทั้งหมด
ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปดูเคาน์เตอร์ของทอดกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเคาน์เตอร์ของทอดนะคะ ของทอดก็จะมีหมูสามชั้นราคา หกสิบ บาทนะคะ แล้วคอหมูทอดก็ราคา แปดสิบ บาท ไก่ทอดก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ
ราคาประมาณ
ข้าวเหนียวขนมจีน สิบ บาทค่ะ
หมูสามชั้น ก็ราคาประมาณน่าจะหกสิบหรือเจ็ดสิบบาท
ไปเที่ยวไหนเลยค่ะมาร้านทุกวันเลย
อันนี้ก็จะเป็น
อยากเปิดร้านที่มาแบบแต่เช้าเลย
เอ่อ เมนูเอ่อห่อกลับบ้านนะคะ ก็จะมีถ้าเป็นหมูยอก็หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
อ่า
หมูยอไข่เค็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ยำไข่แดงเค็มหนึ่ง ยำกุ้งสุกหนึ่งยำรวมเวอร์หนึ่ง
ค่ะ แล้วก็เอ่อยำคอหมูทอดนะคะ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ยำหอยแครงก็
เต็มแล้วค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
พี่แอร์เอาน้ำยำไปเติมให้
ยำกุ้งสด สองร้อย บาทนะคะยำปูม้า
ลูกเหรอคะ
สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ยำรวมเวอร์เวอร์ ห้าร้อย บาทนะคะ พามาทานที่นี่เหรอ พามาทานที่นี่
ของสดแยกไม่ได้นะคะแยกได้เฉพาะของแห้ง เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียกนะคะลูกค้าจ๋า หมูยอไข่เค็มหนึ่ง
น้ำเมยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย <laughs> กัดฟันพูดใช่ไหม
ยังไม่เหนื่อยยัง ตอนนี้ยังไม่เหนื่อย
ตอนนี้ยังไม่เหนื่อย
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งของกลับบ้านนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดของลูกค้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศชื่อเรียกนะคะสองนะคะลูกค้าขอความกรุณาไม่หยิบของเองนะคะเนื่องจากว่าหลายๆครั้งที่เราปล่อยให้หยิบของเองเนี่ยค่ะมีการหยิบผิดไปนะคะ สามนะคะลูกค้าต้องเช็คทุกๆออเดอร์ของตัวเองให้ครบนะคะถ้าสมมุติว่าเช็คไม่ครบนะคะแล้วกลับบ้านไปแล้วแจ้งทางเราว่าไม่ครบเนี่ยค่ะทางเราขออนุญาตไม่แสดงความรับผิดชอบในทุกๆกรณีนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเพราะทางเราขอให้ลูกค้าเช็คออเดอร์ให้ครบทุกกรณีก่อนแล้วถ้าไม่ครบอะไรเดี๋ยวแจ้งตรงนี้ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะขอบคุณค่ะเพื่อไม่ให้เสียอรรถรสในการรอนะคะหาน้ำเย็นๆหาเกมเล่นนะคะกินขนมรอได้เลยจ้าขอบคุณจ้า
ด้านหลังมีบ่อนอยู่นะคะลูกค้า สะดวกเข้าบ่อนก่อนได้นะคะแล้วเปิดบ่อนนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ชอบเด็กจังเลย
ค่ะอันนี้คือ เทคเอาท์นะคะกลับบ้าน เจ้าหนึ่งก็จะสั่งประมาณเยอะมากเลยค่ะประมาณยี่สิบกล่องนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์ค่ะยังไงก็ subscribe ให้ช่อง arisakaylachannel ด้วยนะคะ
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง arisakaylachannel ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ
จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ